จากแถวนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ50 บาท เดี๋ยว ครับไปถึงด่านไทยนะฮะ เดี๋ยวนะ หนักหน่อย โอเคครับ
เดี๋ยวที่เจ้าพาสปอร์ตใช่ไหม
อ่าฮะ
เจ้ามาเลยก่อน
อ่า เขาออกมาเลยก่อน
ออกมาเลยก็ได้เนี่ย
เอาออกมาเลย หรืออะไร นี่ก็นั่งรถไป ด่านนะครับ ซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟ ตรงนี้จะเป็นท่าคอนเทนเนอร์นะฮะ เมื่อคืนผมก็เดินข้ามทางรถไฟมาเนี่ย เราไปถึงนี้ครับ Complex Immigration ปาดังเบซาร์ นี่ครับป้ายอะไรหาดใหญ่ไทยแลนด์ ฮะ พาสปอร์ตนี่ นี่ก็สั่งครับ ไปปั๊มพาสปอร์ตเขา อ๋อนี่ครับตู้มอเตอร์ไซค์ครับ ตอนนี้ก็ออกจากด่านมาเลไปแล้วครับนี่เข้าไทยฮะ ครับพ้นมาเลแล้วฮะ นี่ก็รถที่จะส่งของไปทางมาเล โอ้สินค้าจากไทยไปมาเลเยอะ โอ้รถตู้คอนเทนเนอร์จากไทยไปมาเลเยอะนะ อันนี้ด่านศุลกากรปาดังเบซาร์ นี่เข้าเขตไทยแล้วเนาะ มาจากด่านนะครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ศุลกากรนะครับก็อยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยฝั่งไทยเนี่ย ปาดังเหมือนกันนะ เรียกเหมือนกันนะครับฝั่งไทย นี่ครับโรงเรียนชุมชนบ้านปาดังนะครับ นั่งรถออกไปตลาดนะ เดี๋ยวจะไปหาที่พักแถวนั้นครับก็เป็นการข้ามแดน ฝั่ง ปาดังนะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นพวกรถไฟข้ามซะมากกว่าคนไม่ค่อยได้ข้ามนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง feelthai YouTube ครับสวัสดีครับ นี่ก็เมืองปาดังครับฝั่งไทยนะฮะ ติดชายแดนมาเลนะฮะ นี่จะเป็นทางรถไฟนะครับ นี่ครับปาดังเบซาร์เมืองหน้าด่านประเทศไทยนะ นี่ครับทางรถไฟ ก็ไปหาดใหญ่ครับ ทางนี้ก็ไปบัตเตอร์เวิร์ดนะครับ ชาวปาดังยินดีต้อนรับ โอ้นี่เป็นสถานีรถไฟเหรอ
นี่เพิ่งสร้างยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่สถานีรถไฟใช่ไหม อ๋อ
เพิ่งสร้างยังไม่เสร็จ
แล้วด่านเข้าเมืองนี้เขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอ่ะ
ปิด ตี 10กลางคืนปิด
อ๋อตี 10กลางคืนปิด แล้ว
เปิด5 โมง
5 โมงเช้าตี 5นี่ก็ทางรถไฟที่มุ่งไป ชายแดนนะครับ
แล้วลูกพี่ไป ที่ด่าน ที่โรงแรมอ่ะ
ฮะ โรงแรม เอาแบบมี Wi-Fi อ่ะ
โรงแรม
นี่ครับโอ้มีร้านบักกุเตด้วย ก็ให้ พี่มอเตอร์ไซค์เขาพาไปโรงแรม กะว่าค้างที่สักคืนครับแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าหาดใหญ่
แรม เนี่ยโรงแรมใหม่ซีรีส์
อ่า แต่ตรงนี้ก็ได้